โอ
มาแล้วครับ
ตัวแรก้นะฮะ
อันนี้เสื้อยืดเป็นเสื้อยืดรุ่นแรกของ Greenpeace ในประเทศไทยนะครับ
รุ่นดึกดำบรรพ์
โอ้โห
ยุคดึกดำบรรพ์มาก10 ปีแล้ว
ครับเลือกในแบบมาหน้าแบบเดียวกันเลย
ก็ เราเอาแบบมาจากงานรณรงค์ของ Greenpeace ในอเมริกานะครับ ที่หลุยเซียนานะ
ค่ะ
โอ
ครับ Toxic Patrol ตามมาด้วยเสื้ออีกตัวหนึ่งนะครับ Ban the Burn
้ ชอบมากเลยทีเดียว ครับ ครับ
Ban the Burn นี่แปลตรงตัวครับ ก็คือ
ครับ
ไม่เอาแม่ไม่เผานะครับ ไม่เผา
โห
ครับ
อย่าถูกเผาแล้ว
นี่นะฮิปปี้
โอ้นางแบบเรียกว่าสุดยอดมากโอ้โหอันนี้ชอบมาก
กันนะครับก็
นะฮะ
ช่วยเดินช้าๆเลยนะครับ อธิบายไม่ทัน
ตัวต่อมาครับ
ชุดต่อมานี้เราทำขึ้นเพื่อที่จะให้ ตอบแทนน้ำใจงามๆของผู้บริจาคของเรานะครับ
ครับ นี่เอาโลมาจริงๆมาเดินเลยใช่ไหมฮะ
พอคนที่บริจาคเนี่ยเราก็จะมอบอันนี้ให้เป็นเสื้อนะครับ เป็นเสื้อ โรมานะครับ
ฮะอ่า
ทำไมมันไวจังตัวนี้คือ
อ่า
เสื้อ
ครับ
อนุรักษ์ป่า
เป็น คล้ายๆกับ
อนุรักษ์ป่าใช่ไหมคะ
เสื้อรักป่าครับ
ค่ะ
อันนี้ครับ
อันนี้เป็น GMO
อันนี้นี่เป็นงานรณรงค์ของ
โอ้โห
เรื่องพืชตัดแต่งพันธุกรรมนะครับ
ค่ะ
คนนี้เดินเท่เลยทีเดียว
SOS ย่อมาจาก Save Our ส้มตำนะครับ
อ๋อ
Save Our ส้มตำโอ้
โอ้โหคนนี้คน
โอ้ยมีแฟนคลับ
มีคนชื่นชมด้วยมาแล้ว
ชอบเยอะ โอ้โห เพียบ
วันนี้มานะครับ
ครับ
เสื้อตัวนี้
โอ้โห
มาแรง เพราะว่าเป็นชัยชนะของเรานะครับ
ฮะ ครับ
เราถูกฟ้อง
โอ้โห
อ๋อ
เราไป ลุยสวนมะละกอที่ตกแต่งพันธุกรรม
อ่า
แล้วก็มีคนฟ้องเรานะครับ
ครับ
ในที่สุดเราก็ชนะคดีนะครับ
อ่
เท่มาก
แสดงถึงชัยชนะของไม่ใช่เฉพาะของกรีนพีซแต่เป็นของคนทั่วไป
า ครับ ฮะโอ้เฮ้ยอันนี้
ค่ะ อ่
อันนี้คือ
น่ารักมาก
า
รุ่นเด็กเลยทีเดียว
เราก็ทำเรื่องข้าวด้วยนะครับข้าวที่เป็นอาหารหลักของคนไทย
ครับผม ครับ
ค่ะ
เราก็มีคาราวานข้าวยิ้มตะเวนไปทั่วประเทศ
ฮะ
แล้วก็ช่วยกันให้ทุกๆคนหันมาปกป้องข้าวไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเสื้อที่ น่ารักน่ารักมีเสื้อเด็กด้วยนะ
ดูน้องๆน่ารักมากยิ้มสวยเลยทีเดียวนะฮะ
น่ารัก อ่า
ไม่รู้ลูกใครหลานใคร
โอ้โหดอกไม้เพียบนะฮะ โอ้โหน้องผู้ชายสังเกตได้นะครับตอนรับจากดอกไม้จากผู้ชายไม่เอานะฮะจากผู้หญิงนี่รีบรับเลยทีเดียว อ่า
ไปยืมลูกใครมาน้อง
เรียกว่าน่ารักเลยทีเดียว
คาราวานข้าวยิ้มนะครับ ก็เป็นเสื้อที่เราใช้รณรงค์เรื่องปกป้องข้าว
ฮะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นข้าวเหมือนกันนะครับ
เอามาต่อกันเลย
ครับ
แต่ก็วัยรุ่นกันมานิดนึง
ครับ
เพราะไม่มีหลายภาษานะครับ
โอ้
เป็นการรณรงค์เรื่องว่าข้าวคือชีวิต
ฮะ นางแบบยิ้มสวยมากเลยทีเดียว
สังเกตคนที่ใส่เสื้อนะครับมีชีวิตชีวา
ครับ อ่า
มาแล้ว
พี่พลอยของเรา
คนนี้หน้าตาคุ้นๆมาก
อันนี้พี่พลอยนะครับ
คุ้นๆนะคะ
งานอาสาสมัครเป็นงานที่เป็นหัวใจสำคัญของ
อ่า
Greenpeace
อ๋อ
อ่า
เรามีอาสาสมัครประมาณ 3,000 คนนะครับ อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินค่อยๆเดินน้อง
โอ้โห โอ้ยชอบพี่คนนี้มากเท่จริงๆ
มาแล้ว
สุดยอด
คนนี้ เป็นเหมือนกับบอดี้การ์ดนะครับ
ฮะ
เราทำเรื่องถ่านหิน
ครับ
แล้วก็ถ่านหินนี่ก่อให้เกิดโลกร้อน เราก็พยายาม
ค่ะ
ครับผม
ที่จะช่วย ให้มีการยุติการสร้างไฟฟ้าถ่านหิน
ฮะ
แล้วก็
โห
หันมาใช้พลังงานหมุนเวียน
ครับ อ่า
อ่านี่เขาหลุดออกมาจากแคทวอล์ก
ก็ถอดปลั๊กถอดนิวเคลียร์
ครับ
วันนี้นี่ก็น่านะครับถอดปลั๊กถอดนิวเคลียร์นะครับแล้วก็
ฮะ ครับ
get smart ก็คือ
โอ้ ย
ช่วยกัน ถอดปลั๊ก
ว้าว
ครับ
แต่ไม่ต้องถอดอย่างอื่นนะถอดปลั๊กอย่างเดียว
ครับ
นี
เห็นแล้วอยากบอกเล่ยว่าเห็นพี่เขาใส่แล้วอยากเข้าไปถอดปลั๊กมากๆเลยทีเดียว
แล้วก็จะช่วยลดความไม่จำเป็นในการใช้พลังงานลง
ถอดปลั๊กตรงโน้นเนี่ยฮะใกล้ๆกิจกรรมนะฮะ
ครับผม
อ่า
อ่า
No นิวเคลียร์
ฮะ
ในประเทศหลาย ๆ ประเทศในเอเชีย
ครับ
อันนี้มีคอนเซปต์
ในทวีปเอเชีย
ฮะ ชอบมาก
แนวมาก
อันนี้ รัฐบาลหลายประเทศก็พยายามที่จะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะเราก็บอกว่าค่อยๆคิดก่อนเพราะว่า
ฮะ ฮะ
ค่ะ
มันมีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเยอะ
อืม
ครับ
ไม่มีใครบอกได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ่
อ่
เราหันมาใช้อย่างอื่น
า
า
ที่มันปลอดภัยกว่า
อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะที่ปลอดภัย
ครับ ที่ปลอดภัยก็เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ Solar Generation นะครับ
อ่า
ซึ่งมีหลายเวอร์ชันมากนะครับ
ครับ
มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งกลางทั้งสูงทั้ง
โอ้
โอ้โห นี่คือ Solar Generation
ย
ครับ
นะครับ
นี
รุ่น
เยาวชนยุคพลัง่งานสะอาดนะครับ
สุดท้ายเดินออกมาบอกเลยว่างามมากครับ
เป็น อธิบายไม่ถูกแต่ว่าเขาเป็นอนาคตของโลกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่จะช่วยกันให้โลกนี้ปลอดภัยขึ้นจากพลังงานสกปรก
ฮะ
แล้วก็หันมาใช้พลังงานสะอาด
อ่า
อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นเสื้ออีกรุ่นหนึ่งของเยาวชนยุคพลังงานสะอาด
ฮะ
ค่ะ
อ่า
เป็น เขาเรียกว่า Green DJ นะฮะเราเอาเยาวชนไปฝึกฝนให้เรียนรู้เรื่องการสื่อสารสาธารณะ
อ่า
อืมครับ
ค่ะ
เอาไปเป็นดีเจในวิทยุรายการวิทยุ
ครับ อ่า
อันนี้ก็แบบ basic มาเลยนะครับ
ครับ
ก็คือช่วยกัน
โอ้โห
ใช้
อ่า
ช่วยกันลดนะครับ reduce ช่วยกันนำมาใช้ใหม่แล้วก็ช่วยกัน นำกลับมาใช้ใหม่นะครับ reuse reduce reuse recycle
ค่ะ
อ่า
โอ้
เรา2 ปีที่แล้วนี่เราพาช้างเดินนะครับ
ครับ
ช้างนี่เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลของระบบนิเวศ
อ๋อ ครับ
เป็นช่วงเดียวกับที่โอบามาทำแคมเปญเรื่อง change เราเติมตัว E เข้าไป
อ่า ครับ
ค่ะ
ก็กลายเป็น change นะครับแล้วก็ถ้าตัดตัว
อืม
E ก็เป็นช้างก็คือเอามาล้อให
อ๋อ
้ เป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ครับผม
งานอีกงานหนึ่ง เป็นงานเรื่องรณรงค์เรื่องน้ำนะครับ
น้ำเสียนั่นเอง
เราต้องการปกป้องแหล่งน้ำให้ปลอดภัยจากมลพิษ
ครับ
เราก็เลยใช้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสัญลักษณ์นะครับ
อ่า
ในการปกป้อง ชุดนี้เขาก็ไปลุย โคลนในแม่น้ำมานะครับไปเก็บตัวอย่างน้ำไป
โอ้โห
เรียกร้องให้มีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ทำไมน้องจะรีบเดินกันจังเนี่ย
ฮะดูท่าจะอายนะฮะ
น้องคนนี้นะครับ เป็น อาสาสมัครคนแรกและคนเดียวที่มีอยู่ในประเทศไทยของเรานะครับ ที่ได้มีโอกาสไปร่วมงานกับ ชนพื้นเมืองในปาปัวนิวกินี
ว้
โอ
ช่วยกันป้กป้องรักษาป่าที่โบราณที่ยังหลงเหลืออยู่ในอินโดนีเซียนะครับ
าว
ดูกลมกลืนมาก
ซึ่งเป็น แล้วก็พวกเขาก็เดินกันออกมาเลยแล้วนะครับเป็นการปกป้องป่า เป็นชุดที่เราใช้
อ่า
สำหรับ การสร้างค่ายปกป้องป่าเพื่อสภาพภูมิอากาศจะเดินชนกันครับ แล้วก็ เราก็สามารถปกป้องป่าในอินโดนีเซียไว้ได้นะครับมีการยุติการสัมปทานป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าพรุของอินโดนีเซีย
นะฮะ
โอ้โหพี่
อ่
แล้วก็มี
หล่อจังเลยอ่ะ
า
คำมั่นสัญญาจากประธานาธิบดีของอินโดนีเซียในการที่
นี่คนนี้เลยตอนซ้อมผมเห็นจัดเต็มมาก
เขาจะช่วยกัน
นะคะนี่เขาพลิ้วค่ะพลิ้วไหว
ปกป้องป่า
อ่า
เสื้อที่ท่านเห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นเสื้อรุ่นล่าสุดนะครับ
อ่า
อ่า
10 ปีแห่งการปกป้องสิ่งแวดล้อมที่เราใส่กันเนี่ยครับ
ใส่กันอยู่นะคะ
อ๋อ
ก็มีหลายสีมาก
มีหลายสีอืม
ครับ
นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะชอบสีอะไร
ครับ
มีตั้งแต่สีอ่อนไปจนถึงสีแก่
สีกันไปสีกันมา
นะครับก็ 10 ปี
เออ เอ๊ยยังไงอันนี้
ก็ เดินออกมาแล้วครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวประวัติศาสตร์ของเรา เหมือนกับ
อืม
คนเก็บขยะข้างถนนยังไงอย่างนั้น แต่จริง ๆแล้วเราต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืม
เราต้องลงมือทำเดี๋ยวนี้
ครับ
เพื่อได้เปลี่ยนแปลงอนาคตของโลกนะครับ
ค่ะ อ่
ก็
ครับผม
า
เป็นเสื้อที่ใช้ในการรณรงค์ที่โคเปนเฮเกน
โอ
ในการประชุมโลกร้อนนะครับ
้
ค่ะ
พรุ่งนี้จะมีการประชุมโลกร้อนที่จะเกิดขึ้นที่เม็กซิโก
ฮะ
เราก็
ครับ
อืม
พยายามที่จะ กระตุ้นให้รัฐบาลต่างๆเนี่ยหันมาสนใจ
อ่ามี
ปกป้องสิ่งแวดล้อมร่วมกัน
อ่า
finale นะคะขอเสียงปรบมือด้วย
ครับขอบคุณทุกๆ
สุดยอดมาก
วู
คนนะครับ
้
ๆฮะ แล้วต้องขอขอบคุณนะฮะนายแบบนางแบบทุกท่านนะครับรวมถึงนะฮะสามารถร่วมถ่ายภาพนะฮะตอนนี้สามารถถ่ายได้นะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณครับพี่ธาราบัวคำศรีนะฮะผู้แทนประจำประเทศไทยนะฮะที่ขึ้นมาบรรยายนะครับให้ความรู้กับเราด้วยว่าเสื้อแต่ละตัวมีที่ไปที่มายังไงนะฮะตอนนี้ก็
ค่ะ
สามารถเก็บภาพครับนายแบบนางแบบได้ตามอัธยาศัยเลยทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะเสื้อโซล่านะฮะเอเนจีนะฮะ